ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะอยู่ผม ถึงเกมเมอร์อีกแล้วนี่ก็อาจจะมา รีวิวเกม Minecraft 0.12.1 Alpha Build 8 ครับออกมาแล้วนะโอเคก็ไปดูกันว่ามีอะไรเพิ่มมาไหม นะครับโอเค ก็ ไม่มีอะไรเพิ่มมานะ ก็ เดี๋ยวไปลองดูตรง option ใช่ปะ ใช่เหรออ่ะอังกฤษไม่เก่งนะ อ๋อเดี๋ยวขอดูก่อน เนี่ย เขาเห็นเขาบอกว่าอะไร อีกวายนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ไม่รู้เหมือนเดิม ก็ไม่ต้องรอนะครับ นะ เนี่ยถ้าใครรู้ก็บอกหน่อยไอเนี่ยไอตัวเนี้ย นะโอเคแล้วอันอื่นก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ นี่ ส่วนเขามีอะไรบางอย่างนะ ไปดูคลิปฝรั่งมาครับเขาว่าไอตัว Enchant เนี่ย ในโหมด multiplayer หรือเล่น แลนกันหลายๆคนแบบ เปิดเซิร์ฟให้เขาเล่นนะจะสามารถ ใช้ได้แล้วนะ ให้คนอื่นเขาใช้ได้แล้วนะครับ มันน่าจะแก้ตั้งแต่บิว7นะครับแต่ไม่รู้โอเคไม่เป็นไร เนาะ โอเค ก็ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ โอเคก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์นะสำหรับนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย